ตอนนี้ต้องบอกว่าโลกเดือดนะคะ หรือว่าสภาพอากาศนี่มีความแปรปรวนทำให้เกิดภัยพิบัตินะคะ
อืม ค่ะ
แน่นอนว่าตอนนี้เราจะต้องรับมือกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ เครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทย TNDR นะคะ จาก 7 มหาวิทยาลัยภาคใต้ค่ะ ได้ร่วมกับภาครัฐภาคเอกชน รับฟังหารือวางแผนร่วมกัน และจัดตั้งเครือข่ายมหาวิทยาลัยภาคใต้ เพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันรับมือภัยพิบัติภาคใต้ค่ะ ที่ห้องประชุม 210 ชั้น 2 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายพิจิตร รัตนกุล ประธานเครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทย TNDR เป็นประธานในการประชุม 7 มหาวิทยาลัยภาคใต้ อาทิมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ยะลา ภูเก็ต สงขลา และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ รวมถึงภาครัฐได้แก่ปภ. 012 สงขลา และ 018 ภูเก็ต ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนภาคเอกชน บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน ได้ร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย เพื่อร่วมกำหนดพันธกิจขับเคลื่อนแผนรับมือภัยพิบัติภาคใต้ร่วมกัน
เนื่องจากสถานการณ์ภัยพิบัติในประเทศไทยนะคะเปลี่ยนไปจากเดิมมาก มีความถี่และก็รุนแรงมากกว่าเก่า และเกิดภัยแปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งการจัดการภัยพิบัติต้องอาศัยการเชื่อมโยงกันของผู้เชี่ยวชาญในมหาวิทยาลัยแต่ละภูมิภาค เนื่องจากภัยพิบัติแต่ละท้องที่มีความแตกต่างกัน การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และองค์ความรู้ระหว่างกัน จึงเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเกิดภัยพิบัติ นอกจากเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งคือทำอย่างไรให้อุตสาหกรรมและธุรกิจดำเนินต่อไปได้ไม่ขาดตอน ประโยชน์เกิดต่อเศรษฐกิจของประเทศด้วย ฉะนั้นการเตรียมพร้อมป้องกันรับมือภัยพิบัติเป็นสิ่งจำเป็นที่นักวิจัยจะต้องรู้เรื่องภัยพิบัติของประเทศไทย สิ่งที่ยังขาดและต้องเร่งแก้ไขให้ทันท่วงที การระดมสมองประชุมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดรับฟังหารือวางแผน โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นสถานการณ์ปัจจุบันและแนวทางการแก้ไข การหารือแนวทางปฏิบัติการร่วมกันวิเคราะห์ความเสี่ยง สภาพปัญหา ศักยภาพ ชุมชน และการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ภาคใต้ การวางแผนกำหนดกิจกรรมที่จะดำเนินการร่วมกัน เช่นโครงการวิจัย การจัดอบรมร่วมกันในระยะ 3 เดือน 6 เดือนและ 1 ปี ดร.พิจิตร รัตตกุล ประธานเครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทย เปิดเผยถึงวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในครั้งนี้ว่า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติให้กับประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ภาคใต้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยไตรมาสแรกของปีนี้ภาคใต้กวาดรายได้จากการท่องเที่ยวไปสูงถึง 38,700 ล้านบาท จึงจำเป็นจะต้องมีการวางแผนรับมือภัยพิบัติอย่างเป็นระบบ โดยการประชุมในวันนี้นั้นได้มีการจัดตั้งเครือข่ายนักวิชาการภาคใต้ในการทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนบุคลากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อให้ชุมชนรู้รับปรับฟื้นได้ทันท่วงที กระตุ้นให้เกิดงานวิจัยให้กับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ตลอดจนร่วมกันวิเคราะห์ความเสี่ยง วางแผนให้มีการตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงภัยในพื้นที่ภาคใต้ และมีการทำแผนเผชิญเหตุเป็นต้น
เนื่องจากภาคใต้เรามีบทเรียนจากสึนามิมาแล้วเมื่อ 20 ปีก่อน ดังนั้นหากเราไม่อยากให้มีการสูญเสียที่ใหญ่หลวงเช่นในอดีต ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน การเตรียมความพร้อมในการรับมือย่อมดีกว่าเหตุภัยพิบัติเกิดแล้วเราได้แต่รอเยียวยา ผมจึงอยากให้เครือข่ายย่อยของ TNDR ประจำพื้นที่ภาคใต้ที่ตั้งขึ้นใหม่นี้ ช่วยกันวางแผนป้องกันและหามาตรการรับมือ เพื่อบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่และพี่น้องประชาชน แน่นอนว่าภัยพิบัติเราไม่อาจคาดการณ์ได้ แต่จะทำอย่างไรให้ประชาชนลดปัจจัยเสี่ยง และอยู่ในความเสี่ยงได้อย่างปลอดภัย โดยให้ภาคประชาชนในพื้นที่เสี่ยง เข้ามีส่วนร่วมในการวางแผนจัดการภัยพิบัติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อสร้างความเข้มแข็งของทุกภาคส่วน ต่อภัยพิบัติไทยในการรับมือภัยพิบัติได้อย่างยั่งยืน
ทำอย่างไรตอนนี้ที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะต้องทำก่อนเกิดเหตุ ป้องกันหรือลดผลกระทบให้มันมีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินน้อยที่สุด ไม่ใช่เรื่องของการเตือนภัยอย่างเดียวกับทั้งหมดนี้นั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเราไปห้ามธรรมชาติซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงอย่างนี้ไม่ได้หรอก แต่เราจะทำยังไงที่เราจะอยู่กับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงรุนแรงเนี่ยนะครับ ให้มันเกิดผลกระทบน้อยที่สุดได้อันนี้น่าจะเป็นจุดประสงค์ที่สำคัญครับ แผนการรับมือกับภัยพิบัติเนี่ย ผมคิดว่าต้องเริ่มจากชุมชนเพราะชุมชนเขาจะรู้ดีว่าพื้นที่เสี่ยงภัยของเขาตรงไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเป็นแผนที่ทำโดยทางราชการหรือทางนักวิจัย จากมหาลัยแต่เพียงอย่างเดียวเป็นการร่วมกันทำคือการทำแผนที่เสี่ยงภัยเนี่ยเพราะว่ามันไม่หยุดนิ่งแค่ทำเสร็จแล้วเป็นเสร็จกันมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นชุมชน และผู้นำชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นหลักสำคัญของการที่จะทำให้ผลกระทบของภัยพิบัติน้อยลง